Love me, yeah, love me, yeah, love me, yeah, love myself anyway.
สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะก็พบกับครูเฟรมนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนนะคะในเรื่องของบทฝึกโรงเรียนรักษาศีล 5นะคะ ในบทฝึกที่ 3 ค่ะ ในเรื่องของการแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูนะคะสำหรับบทฝึกนี้นะคะ เราก็จะใช้เนาะในการทำความเคารพนะตอนที่เจอกันในช่วงต้นคาบนะคะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะของบทฝึกนี้นะคะ เราก็หนึ่งเลยนะคะก็คือเพื่อพัฒนากระบวนการคิดกระบวนการปฏิบัตินะคะ ผ่านการแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูนะคะ และ2นะคะก็ยังพัฒนาจิตสำนึกของตัวคุณครูเองด้วยนะคะทีนี้เนี่ยอย่างที่คุณครูเปิดให้ดูนะคะ มันก็เป็นบทฝึกนะคะ CAI นะคะ ที่นักเรียนสามารถนำไปเรียนรู้ได้ที่บ้านเวลาไหนตอนไหนก็ได้นะคะ มีทั้งวัตถุประสงค์เนื้อหา แล้วก็แบบทดสอบหลังการเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้เรียนรู้เองที่บ้านนะคะ ในส่วนของ การแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูนะคะ มันก็จะประกอบไปด้วยกระบวนการคิดกระบวนการปฏิบัติ แล้วก็ขั้นประเมินนะคะ ในส่วนของกระบวนการคิดค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย 4 อย่างได้แก่1นะคะ การมีสติค่ะ ซึ่งการมีสติเนี่ยก็คือเราเนี่ยรู้ตัวรู้ใจ มีการกำหนดจิตเอาไว้ที่กลางตัวของเรานะคะ รู้ตัวว่า ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูนะคะ จากนั้นนะคะก็จะเข้าสู่ขั้นที่2ค่ะก็คือการสังเกตพิจารณานะคะ โดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานะคะ ตาหูจมูกลิ้นกายของเรานะคะ ในการสังเกตพิจารณาว่าตรงนั้นเนี่ยมันใช่ที่นั่งของเราไหมมันเป็นสิทธิ์ของเราหรือเปล่าใช่ห้องเรียนของเราหรือเปล่าหรือมันใช่เวลาที่เราจะแสดงความเคารพคุณครูไหม มีใครยืนอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่าเผื่อเราถอยเก้าอี้ไปชนเขาใช่ไหมคะมีสัตว์มดแมลงอยู่บริเวณโต๊ะของเราหรือเปล่ามีสิ่งของเกะกะขวางทางสมุดดินสอปากกาหรือเปล่าก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราสังเกตพิจารณาแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่กระบวนการระลึกรู้จำนะคะ ซึ่งเราจะมีหลักๆอยู่2หลักก็คือหลักธรรมกับหลักวิชาการนะคะ โดยหลักธรรมเราจะประกอบไปด้วยหลักธรรมทั้งหมด3อย่างนะคะ ก็คือในเรื่องของ ทิศ6นะคะ ทิศเบื้องขวาคือหน้าที่ที่ศิษย์มีต่อครู2นะคะในเรื่องของมงคลชีวิตนะคะก็คือมีความเคารพนั่นเองนะคะ และสุดท้ายในศีลข้อที่4ก็คือไม่พูดเท็จใช่ไหมคะเพราะเราจะมีการสัญญากันว่านักเรียนจะเป็นเด็กดีอาจจะตั้งใจเรียนอย่างนี้เป็นต้นเนาะในส่วนของหลักวิชาการนะคะก็คือการแสดงความเคารพที่ถูกต้องตามหลักการแสดงความเคารพปฏิสันถารนะคะ เมื่อเราใช้หลักการทั้ง3อย่างเบื้องต้นใช่ไหมคะใช้สติ ใช้การสังเกต ใช้การระลึกรู้จำมาประกอบกันทั้ง3อย่างเพื่อนำมาคิดพิจารณาตัดสินใจว่าอ๋อณตอนนี้เนี่ยฉันจะแสดงความเคารพปฏิสันถานคุณครูแล้วนะคะเมื่อเราพร้อมแล้วใช่ไหมพร้อมไหมเอ่ยไหนลองสังเกตรอบๆตัวของเราสิ มีอะไรเกะกะขวางทางการทำความเคารพคุณครูไหมมีใครอยู่หลังเก้าอี้เราหรือเปล่า พร้อมไหม
ไม่มี
ไม่มีมีมดมีแมลงไหมไม่มีมีสติหรือยังตอนนี้ มีแล้วใช่ไหมคะเมื่อเราพร้อมแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติใช่ไหมคะโดยวิธีการก็คือเมื่อคุณครูเดินเข้ามาใกล้ถึงห้องของเราแล้ว
ยังครับ
คนที่เป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมคะก็จะออกมายืนรอที่หน้าห้องโดยหันหลังให้กับกระดานแล้วก็หันหน้าไปหาเพื่อนๆสมาชิกในห้องใช่ไหมคะ หัวหน้าห้องก็จะมีการพูดบอกว่าเพื่อนๆทั้งหมดนะคะเตรียมทำความเคารพปฏิสันถานคุณครูค่ะ เพื่อนๆก็จะบอกว่าใจก็คือกำหนดใจเอาไว้กลางตัวคือมีสติใช่ไหมลูกเก้าอี้ก็คือใช้มือยกเก้าอี้ถอยไปด้านหลังไม่ให้เกิดเสียงรบกวนห้องอื่นนะคะ หลังก็คือหลังตรงมือวางไว้ที่หน้าตักเท้าก็แนบชิดติดกันเหมือนในรูปเลยนะคะจากนั้นในขั้นลุกใช่ไหมคะหัวหน้าห้องก็จะบอกว่าเพื่อนๆทั้งหมดลุกขึ้นยืนต้อนรับคุณครูครับคุณครูครับเพื่อนก็จะบอกว่านิ่งโน้มลุกนิ่งเราก็จะตามภาพเลยเราก็จะนั่งนิ่งๆโน้มก็คือโน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อยใช่ไหมคะลองทำตามก็ได้พอลุก ก็คือเอาก้นออกจากเก้าอี้นิดนึงแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่านิ่งก็คือนิ่งก็คือเท้าชิดมือแนบลำตัว จะสังเกตว่ามือเราจะไม่เกะกะไปทางอื่นมือเราจะวางอยู่บนหน้าตักกับวางแนบลำตัวเสมอใช่ไหมคะแล้วก็พนมมือให้เป็นดอกบัวตูมเอาไว้ที่กับบริเวณหน้าอกของเรานะคะ จากนั้นใช่ไหมคะ ลืมค่ะ เสียใจ จากนั้นนะคะก็เราก็จะบอกว่ามองยิ้มแล้วก็พูดไหว้ใช่ไหมคะหัวหน้าห้องก็จะบอกว่าเพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพคุณครู เพื่อนๆก็จะบอกว่าสวัสดีค่ะคุณครูหนูเคารพคุณครูค่ะเพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนูหนูจะตั้งใจเรียนค่ะซึ่งนี่แหละก็คือการสัญญาซึ่งกันและกันว่าหนูจะตั้งใจเรียนหนูจะเป็นเด็กดีใช่ไหมคะจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะบอกสวัสดีนักเรียนแล้วก็ให้นักเรียนนั่งลงใช่ไหมคะนักเรียนจะบอกว่านิ่งย่อนั่งนิ่งจากนั้นถ้าเป็นเปิดเรียนจริงๆหัวหน้าห้องก็จะขออนุญาตคุณครูกลับไปนั่งที่ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้เราเรียนออนไลน์เนาะก็ขออนุญาต จบที่นิ่งย่อนั่งนิ่งใช่ไหมคะอ้าวทีนี้เด็กๆรู้ข้อมูลเบื้องต้นแล้วนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังพร้อมหรือยังที่จะแสดงความเคารพปฏิสันถานคุณครูพร้อมหรือยังเอ่ย
ค่ะ
พร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูจะปักหมุดเอาไว้ที่หัวหน้าห้องนะคะทุกคนพร้อมนั่งอยู่บนเก้าอี้ของตัวเองนะคะ เชิญค่ะหัวหน้าห้อง
เพื่อนๆทั้งหมดเตรียมทำความเคารพปฏิสันถารคุณครูค่ะ
กาย เก้าอี้
ที่ หลัง มือ เท้าเพื่อนๆทั้งหมดเตรียมลุกขึ้นเพื่อต้อนรับคุณครูค่ะ
นิ่ง
นิ่ง
โน้ม
โน้ม
ลุก
ลุก
นิ่ง
นิ่ง พนมมือ เพื่อนๆทั้งหมดทำความเคารพปฏิสันถารครูค่ะ มอง ยิ้ม พูดไหว้สวัสดีค่ะคุณครู หนูเคารพคุณครูค่ะ เพราะคุณครูให้ความรู้และนิสัยดีแก่หนู หนูจะตั้งใจเรียนค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะก็ยินดีต้อนรับนะคะสู่รายวิชาสังคมศึกษานะคะก็ขอบใจนักเรียนทุกคนนะคะที่แสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูอย่างสวยงามแล้วก็พร้อมเพรียงกันนะคะคุณครูเองก็สัญญาว่าจะตั้งใจสอนอย่างเต็มที่เต็มกำลังเหมือนกันนะคะนักเรียนทุกคนเชิญนั่งได้ค่ะ
ออก
ขอบพระคุณค่ะคุณครู
นิ่ง
นิ่ง ย่อ นั่ง นิ่ง
ค่ะและเมื่อเราแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเราก็จะเข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอนกันใช่ไหมคะแต่ทีนี้คุณครูจะกลับมาถามนิดนึงว่าเราเนี่ยได้อะไรนะจากการแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูยกตัวอย่างหลักธรรม เราได้หลักธรรมอะไรบ้างเอ่ยหนึ่ง ได้หลักธรรมอะไรบ้างนะหนึ่ง
กายสิกขาครับ
การแสดงความเคารพปฏิสันถารคุณครูอันดับแรกเลยเราได้อะไรนะคะ ในเรื่องของหลักทิศ6ใช่ไหมคะทิศเบื้องอะไรเอ่ย
ทิศเบื้องขวาค่ะ
เรื่องของอะไรคะทิศเบื้องขวา
การมีหน้าที่สิทธิต่อครูค่ะ
การที่ศิษย์มีหน้าที่ต่อครูเยี่ยมมากๆเลยนะคะอ้าวสองละคะในเรื่องของอะไรเอ่ยสอง
มงคลชีวิตและมีความเคารพค่ะ
ในเรื่องของมงคลชีวิตการมีความเคารพใช่ไหมคะและสุดท้ายเรื่องของศีลเราได้ศีลข้อไหนเอ่ย
ศีลข้อสี่ครับไม่พูดเท็จครับผม
ศีลข้อ อะไรนะคะ
ศีลข้อสี่ครับไม่พูดเท็จ
โอ้เยี่ยมมากๆเลยศีลข้อ4ไม่พูดเท็จใช่ไหมคะที่มีการสัญญากันเนาะว่าเราจะตั้งใจสอนตั้งใจเรียนใช่ไหมคะเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ก็ หลักการของการเคารพปฏิสันถารในวันนี้ก็มีประมาณนี้คุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนนะคะว่าทำได้อย่างสวยงามมากๆเลยเอาไว้พบกันใหม่ในบทฝึกหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ
Love me, I love me, I love myself anyway.
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะวันนี้นะคะก็พบกับคุณครูเฟรมอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของบทฝึกนะคะโรงเรียนรักษาศีล 5 จังหวัดปทุมธานีนะคะวันนี้เราจะมาเรียนกันในบทที่ 6 แล้วนะคะเรื่องของการนั่งสมาธินะคะ
ครับ
ซึ่ง หลักๆของการบทฝึกการนั่งสมาธินะคะ ก็จะประกอบไปด้วยกระบวนการคิด กระบวนการปฏิบัติ แล้วก็ขั้นประเมินนะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะมีสื่อนะคะ นวัตกรรมการเรียนรู้นะคะ CAI ให้นักเรียนได้เรียนรู้ไปพร้อมๆกับที่คุณครูสอนนะคะ สื่อตัวนี้เนี่ยนะคะนักเรียนสามารถนำไปเปิดได้ที่บ้านแล้วก็เรียนรู้ได้นะคะ ด้วยตนเอง เวลาไหนตอนไหนก็ได้นะคะเนี่ยเห็นไหมมันจะมีคู่มือการใช้บทเรียน มีวัตถุประสงค์ของการเรียน มีเนื้อหาบทเรียนแบบทดสอบนะคะ เอกสารอ้างอิงต่างๆนะคะ นักเรียนสามารถเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็สามารถทำแบบทดสอบหลังเรียนได้เลย แล้วก็รู้คะแนนได้เลยนะคะ ทีนี้เนี่ยวัตถุประสงค์นะคะของการ บทที่ 6 เรื่องของการนั่งสมาธินะคะบทฝึกนี้นะคะ วัตถุประสงค์หลักๆเลยนะคะ ก็คือ1นะคะพัฒนากระบวนการคิดแล้วก็กระบวนการปฏิบัตินะคะ ผ่านการนั่งสมาธิค่ะ แล้วก็2นะคะพัฒนานิสัยการรักการนั่งสมาธิให้กับนักเรียนทุกคนค่ะ ถ้าเราเอามือไปจิ้มที่คำว่าเนื้อหาบทเรียนนะคะ มันก็จะลิงก์ไปนะคะที่เนื้อหาของบทเรียนนะคะ ก็จะเป็นฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการคิดฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นกระบวนการปฏิบัตินะคะเราก็เริ่มเลยเนาะที่กระบวนการคิดนะคะ จิ้มลงไป เดี๋ยวหน้าจอนะคะก็จะลิงก์ไปที่จุดเริ่มแรกนะคะของกระบวนการคิดนะคะ ซึ่ง กระบวนการนั่งสมาธิในกระบวนการคิดนะคะ อันดับแรกเลย 1 เราจะต้องมีสติ การมีสติก็คือเรารู้ตัวรู้ใจว่าอ๋อณตอนนี้นะจิตใจของเราเนี่ยไม่ล่องลอยไปที่อื่นแล้วนะคะ รู้ตัวมีสติว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังจะนั่งสมาธิคล้ายๆกับตอนเนี่ยที่นักเรียนนะคะป.6 รู้ตัวว่าเรากำลังจะเรียนกับคุณครูเฟรมกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ พอเรามีสติแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะนะคะ ถึงกระบวนการนะคะสังเกตพิจารณานะคะโดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5อันไหนช่วยคุณครูบอกหน่อยสิคะว่าการใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ในการสังเกตเช่นการใช้อะไรบ้างเอ่ย
ตาหู
ใช้ตามองหูทำไม หูฟัง
หูฟัง
ปากพูดใช่ไหมคะจมูกดมกลิ่นใช้กายหรือมือของเราในการสัมอะไร
ลม
ฝัดครับ
สัมผัส
สัมผัสเยี่ยมมากๆเลยเราใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5ของเรานะคะในการสังเกตพิจารณาอันดับแรกเลยสังเกตสิทธิโดยชอบธรรมว่าเฮ้ยที่บริเวณเนี่ยเรามีสิทธิ์ที่จะนั่งตรงนี้หรือเปล่าเหมือนกับนักเรียนนะคะเนี่ยต้องสังเกตดูรอบตัวของเราแล้วว่าที่ตรงนั้นเนี่ยมันขวางทางเดินคุณพ่อคุณแม่หรือเปล่าหรือมัน เหมาะสมที่จะนั่งสมาธิหรือเปล่านะคะสถานที่ก็คือต้องตรวจสอบว่าใช่สถานที่ของเราหรือเปล่าเนาะเรื่องของเวลาก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าณตอนนี้เนี่ยมันใช่เวลานั่งสมาธิไหมหรือมันเป็นเวลาทานข้าวหรือมันเป็นเวลาอาบน้ำนะคะก็ต้องดูเวลาด้วยในเรื่องของบุคคลนะคะเราก็ต้องดูด้วยว่ามีใครอยู่ใกล้ๆเราหรือเปล่าเรานั่งสมาธิจะไปขวางทางเขาหรือเปล่าหรือเราจะไปถอยหลังเดินชนเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะ หรือแม้กระทั่งสัตว์นะคะเราก็ต้องใช้ตาของเราเนี่ยสังเกตไหนลองสิใช้ตาของเราสังเกตสิคะตรงที่เรานั่งสมาธิตรงที่เรานั่งเรียนอยู่เนี่ยมีมดมีแมลงมีสัตว์มีพิษอยู่บริเวณที่เรากำลังจะนั่งสมาธิหรือเปล่า ตรวจสอบสิ
ครูครับมี ครับ2-3 ตัว
มีอะไร2-3ตัวนะ
แมลงวันครับบินอยู่สามตัว
มีแมลงวันถ้ามันมีแมลงวันเวลาเรานั่งสมาธิเราจะเกิดความรำคาญไหม เกิดใช่ไหมคะเราก็อาจจะหา
มาตอนเนี่ย
อะไรมาล่อแมลงวันหรือเปลี่ยนสถานที่ในการนั่งสมาธินะคะอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นเนาะหรือแม้กระทั่งสิ่งของบริเวณที่เราจะนั่งสมาธิเนี่ยมีสิ่งของเกะกะเราหรือเปล่าเช่นมีดินสอปากกายางลบมีแบบฝึกหัดมีหนังสือวางอยู่ละเกะละกะขวางทางการนั่งสมาธิของเราหรือเปล่าลองสังเกตดูสิคะรอบตัวมีไหมสังเกตซ้ายสังเกตขวาสังเกตหน้าสังเกตหลังหรือแม้กระทั่งนี่บนหัวของเราเฮ้ยมีอะไรอยู่บนหัวของเราที่มันแบบจะหล่นลงมาใส่หัวเราได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลองสังเกตดูรอบๆตัวของเรานะคะ เมื่อเราสังเกตแล้วรอบๆตัวของเราโอเคปลอดภัยแน่นอนนะคะก็จะเข้าสู่กระบวนการระลึกรู้จำจำนะระลึกรู้จำจำเอาไว้ในใจหรือในสมองของเรานะคะก็จะประกอบไปด้วยหลักธรรมกับหลักวิชาการนะคะหลักธรรมก็ประกอบไปด้วย2หลักธรรมก็คือหลักไตรอะไรเอ่ย
ไตสิขา
ไตรสิกขาไตรที่แปลว่า3ซึ่ง3อย่างนั้นในไตรสิกขาประกอบไปด้วย1ศีล
สติ
2
สติ
สมาธิ 3
ปัญญา
ปัญญานะคะเมื่อเรามีศีลเราเกิดสมาธิสุดท้ายเราก็จะเกิดปัญญาซึ่งปัญญานี้แหละเราก็จะเอาประโยชน์จากปัญญาไปใช้ในการดำเนินชีวิตแม้กระทั่งการเรียนการทำงานการทำกับข้าวอย่างนี้ก็ได้นะคะ นอกจากหลักไตรสิกขาแล้วนะคะเราก็ยังได้ในเรื่องของศีล ทีนี้คุณครูจะบอกว่าเรานั่งสมาธิอยู่นะคะเราสามารถรักษาศีลได้ทั้งหมด5ข้อเลยใช่ไหมคะดีไหมแค่นั่งสมาธิเนี่ยอย่างน้อยเวลา5นาที10นาทีรักษาศีลได้ตั้ง5ข้อเพราะอะไรเอ่ยเพราะเรานั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมคะเราไป พูดปดไปขโมยของไป ทำผิดประเพณีผิดจารีตเรื่องของการ ล่วงละเมิดทางกามอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมไปดื่มสุราก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ
ครูครับถ้าเราทำกับข้าวอยู่ไฟไหม้เรามีสติเราก็สามารถดับไฟได้โดยใช้สติของเราครับ
โอ้เยี่ยมเก่งมากๆนะคะถูกต้องนะคะ
ถ้าสมมติว่าเรา เอาน้ำไปราดมันก็ยิ่งกว่าเดิม
ต้องทำยังไงเอ่ย
ให้ผมวิ่งหนีครับ
วิ่งหนีต้องบอกผู้ปกครอง
ผม เอาอะไรที่มัน ไหม้ได้อะออกห่างๆมันก่อนแล้วเราก็ค่อยๆปิดแก๊ส
ใช่ไหมคะเยี่ยมมากๆเลยนะคะเดี๋ยวพูดต่อในเรื่องของศีลทั้ง5ข้อใช่ไหมคะเมื่อกี้พูดถึงว่าถ้าเรานั่งสมาธิอยู่ใช่ไหมเราก็ไม่มีเวลาไปลักขโมยของผู้อื่น ไม่ไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่นไม่พูดปดไม่ดื่มของมึนเมาใช่ไหมแล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์เห็นไหม แค่นั่งสมาธิก็ทำบุญได้ใช่ไหมคะทำบุญด้วยการเนี่ยรักษาศีลได้ตั้ง5ข้อเลยนะคะนอกจากหลักธรรมแล้วเราก็ยังได้ในเรื่องของหลักวิชาการเนาะก็คือนั่งสมาธิให้ถูกต้องตามหลักวิชาการนั่นเองนะคะ เมื่อเรามีสติรู้ตัวมีการสังเกตมีการระลึกรู้จำแล้วสุดท้ายเราก็จะเอาข้อมูลทั้งหมดเหล่านี้เข้าสู่กระบวนการคิดพิจารณาตัดสินใจว่าเฮ้ยตอนเนี้ยเราพร้อมที่จะนั่งสมาธิจริงๆหรือยังใช่ไหมคะตอนนี้เด็กๆลองคิดพิจารณาดูซิว่าเราพร้อมที่จะนั่งสมาธิแล้วหรือยัง
พร้อมแล้วครับเพราะว่ารอบข้างไม่มีอะไรขัดขวางสามารถนั่งได้แล้ว
อุ้ยเก่งมากๆไหนใครพร้อมขอโอเคหน่อยเร็วใครพร้อมขอโอเคหน่อยโอ้ทุกคนโอเคนะคะเยี่ยมมากๆเลยพอเราเข้าสู่กระบวนการคิดเสร็จแล้วใช่ไหมคะตัดสินใจแล้วจะนั่งสมาธินะเราก็จะเข้าสู่กระบวนการปฏิบัติใช่ไหมคะซึ่งกระบวนการปฏิบัติเนาะหลักการง่ายๆเลยนะคะของการนั่งสมาธิก็คือการสำรวมกายสำรวมวาจาแล้วก็สำรวมใจใช่ไหมคะแต่ก่อนเราจะนั่งสมาธิเนี่ยคุณครูก็จะ พานักเรียนนะคะสวดมนต์สงบจิตใจกันก่อนนะคะก่อนจะไปบอกว่านั่งสมาธิต้องนั่งท่าไหนเนาะ เดี๋ยววันนี้จะให้แกนนำนะคะพี่เกียร์นะคะเพื่อนเกียร์ขอโทษทีเป็นผู้นำสวดมนต์นะคะเดี๋ยวคุณครูจะปิดสไลด์ก่อนเนาะแล้วก็ให้พี่เกียร์ให้เพื่อนเกียร์นะคะเป็นจอใหญ่ๆเนาะคนเดียวเลยนะคะ ทีนี้เนี่ย วิธีการสวดมนต์เนาะเราก็จะสวดนะโมสามจบใช่ไหมคะใครที่นั่งอยู่บนพื้นนะคะนั่งอยู่บนพื้นเราก็สามารถนะคะ นั่งที่พื้นด้วยท่าเทพบุตรเทพธิดาผู้ชายนั่งท่าเทพบุตรผู้หญิงนั่งท่าเทพธิดาเนาะส่วนใครที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องนั่งแบบนี้เนาะเราก็สามารถนั่งปล่อยขาสบายๆแล้วก็พนมมือไว้ที่หน้าอกเป็นดอกบัวตูมสวยๆได้นะคะทุกคนพนมมือค่ะใครนั่งที่พื้นก็ท่าเทพธิดาเทพบุตรนะคะ เชิญค่ะเกียร์
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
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 กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม
ทุกคนเอามือลงค่ะขอบคุณนะคะทุกนักเรียนทุกคนเยี่ยมมากๆเลยนะคะ พอเราสวดมนต์เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเข้าสู่นะคะกระบวนการนั่งสมาธินะคะโดยอันดับแรกเลยเราจะต้องมีการนั่งท่านะคะที่ถูกต้องนะคะอ้าว ไหนพี่เกียร์ลองนั่งท่าที่ถูกต้องให้เพื่อนๆดูหน่อย นั่งท่าที่ถูกต้อง เราก็มีวิธีการนั่งสมาธิด้วย2แบบใช่ไหมใครนั่งที่พื้นนะคะเราก็เอาขาซ้ายขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะคะคือท่าขัดสมาธิ
มา
แต่ถ้าใครที่นั่งอยู่บนเก้าอี้เราไม่จำเป็นที่จะต้องเอาขาไปขัดสมาธิบนเก้าอี้นะคะเราก็ปล่อยขาไปสบายๆกับพื้นได้เลยนะคะแต่หลังของเราต้องเป็นยังไงเอ่ยพี่เกียร์
หลังตรงครับ
ตรง
หลังตรงนะคะคอยืดอกผายไหล่พึงพี่เกียร์ลองหันข้างหลังตรงให้เพื่อนดูซิเป็นยังไงหันข้าง นะคะ หลังตรง หลังตรงไม่หลังงอไม่หลังครอบขอบคุณครับหันหน้ามา จากนั้นเราก็เอามือขวาทับกับมือซ้ายวางไว้ที่หน้าตักของเรานะคะ สำรวมจิตใจมีสติเอาใจไว้ที่กลางตัวนะคะพร้อมที่จะนั่งสมาธินะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะค่อยๆหลับตาลงเบาๆใครที่หลังค่อมอยู่ยืดหลังเอาไว้นะลูกไม่หลังงอนะคะ ค่อยๆหลับตาลงเบาๆนะคะนักเรียนสามารถภาวนาไปพร้อมๆกับลมหายใจของเราได้นะคะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ พุท โธ สูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วก็ให้นักเรียนค่อยๆลืมตานะคะไม่ต้องรีบ ค่อยๆลืมตา เป็นยังไงกันบ้างคะเรานั่งสมาธิกันแล้วเด็กๆได้ความรู้สึกอะไรจากการนั่งสมาธิเมื่อกี้บ้างเอ่ย
เราจะได้ยินเสียงรอบข้างเราทุกอย่างเลยครับ
โอ้สุดยอดมากเลยนะคะถูก
มีสติมากขึ้นค่ะ
อะไรนะคะลูก
มีสติมากขึ้นค่ะ
โอ้ถูกต้องถูกต้องมากๆเลยนะคะเยี่ยมมากคนอื่นล่ะคะนักเรียนเป็นยังไงได้อะไรอีกไหม เมื่อกี้นะคะมีเพื่อนบอกว่าเราได้ยินเสียงรอบตัวเรามากยิ่งขึ้นใช่ไหมคะเพราะปกติถ้าเรามัวแต่จ้องโทรศัพท์ใช่ไหม จ้องทีวีบางครั้งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เรียกได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไหม
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินใช่ไหมคะขนาด
ไม่ได้ยิน
ยืนอยู่ข้างๆเรียกเราบางทีเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเรียกเราใช่ไหมคะแต่การนั่งสมาธิ
ครับ
อะไรนะลูก
แต่ว่าแต่บางทีก็ได้ยินบอกว่าแป๊บแต่แป๊บมันก็ไม่ไปเลยมันก็แป๊บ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 ไปเลย
ใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วเนี่ยแค่เราแบ่งเวลามานั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งเนี่ยมันทำให้จิตใจของเราเนี่ยได้กลับมาอยู่กับตัวเองใช่ไหมคะได้มีสติรู้ตัวอยู่กับตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้ฉันมีหน้าที่อะไรอนาคตฉันต้องทำอะไรต่อใช่ไหมคะพอสุดท้ายแล้วเมื่อเรามีสมาธิเราเกิดสมาธิเราเกิดปัญญาสุดท้ายแล้วเราจะได้อะไรจากการที่มีสติมีสมาธิมีปัญญาเวลาคุณครูสอนอะไรไปนักเรียนสามารถทำอะไรได้
ตอบได้เพราะ
ตอบได้จำได้ใช่ไหมคะเกิดเป็นองค์ความรู้ที่มันฝังลึกในจิตใจของนักเรียนจริงๆใช่ไหมคะเพราะว่าเราใช้สติในการฟังเนาะ แต่กลับกันคนที่ไม่มีสติคนที่ไม่มีสมาธิเป็นยังไงเอ่ย
ตอบครูไม่ได้ครูเรียกก็ไม่ได้ยินมัวแต่เล่น
ใช่ไหมคะมัวแต่เล่นไม่มีสติทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จใช่ไหมคะฉะนั้นแล้วนักเรียนรู้แล้วเนาะว่าการนั่งสมาธิเนี่ยมันมีประโยชน์นะคะ ก็อยากจะให้นักเรียนเนาะลองฝึกนั่งสมาธิสักวันละ5นาที10นาทีเป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ค่อยๆขยับเป็น20ครึ่งชั่วโมงอย่างนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีการเรียนที่ดีขึ้นแล้วก็มีสติในการดำเนินชีวิตนะคะอ้าวลืมถาม เราได้หลักธรรมอะไรจากการนั่งสมาธินะ1หลักไตรอะไรเอ่ย
รักได้ขา
หลักไตรสิกขา
แบ่ง
หลักไตรสิกขาประกอบไปด้วยอะไร3อย่างคะ
สติ
ศีล
สมา
สมาธิ
ปัญญา
ปัญญานะคะนอกจากนั้นแล้วเรานั่งสมาธิอยู่เราสามารถรักษาศีลได้กี่ข้อเอ่ย
ห้าข้อ
5ข้อใช่ไหมคะดีมากๆเลยนะคะฉะนั้นวันนี้นะคะหวังว่านักเรียนจะนำบทฝึกโรงเรียนรักษาศีล 5เรื่องการนั่งสมาธิไปปรับใช้ในชีวิตของนักเรียนนะคะเอาไว้พบกันใหม่นะคะบ๊ายบาย